พายุยางิขึ้นฝั่งพรุ่งนี้ กระทบอีสานก่อนค่ำนี้ ต้อนรับฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุยางิที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงและเข้าสลายตัวในบริเวณตอนบนของภาคเหนือของไทยเราโดยจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในค่ำวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง เส้นทางของพายุจะเคลื่อนตัวไปในบริเวณพื้นที่ใด จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าอิทธิพลจากการหมุนวนของพายุทำให้เส้นรอบขอบของตัวพายุเริ่มหมุนวนอากาศทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและได้รับอิทธิพลทำให้เกิดลมกระโชกแรงบางพื้นที่แล้วนอกจากนี้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นเช่นกันโดยจากเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นแล้วในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด เลย เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และปัตตานี หลังจากนั้นในค่ำวันนี้จากการหมุนวนของพายุไต้ฝุ่นยางิทำให้เส้นรอบวงที่พัดเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในค่ำวันนี้ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาคส่วนภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันพรุ่งนี้ คือในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด กันยายนยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่าย พายุไต้ฝุ่นยางิจะเริ่มเคลื่อนตัวประชิดชายฝั่ง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด กันยายน บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองจากอิทธิพลของลมมรสุมที่ถูกดึงดูดทำให้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ พายุที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม เริ่มส่งผลทำให้บริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเรา มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ กับมีฝนในลักษณะตกแช่ตกยาวนานหลายชั่วโมงติดต่อกัน ทั้งในบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนครและนครพนม โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากอิทธิพลของลมมรสุม สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตากและกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ แปด กันยายนนี้ไว้ด้วย หลังจากนั้นพายุยางิที่ค่อยๆอ่อนกำลังลงจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณสปป.ลาวตอนบนในช่วงบ่ายของวันที่ แปด กันยายน และจะสลายตัวในบริเวณตอนบนของภาคเหนือใกล้กับประเทศเมียนมาหรือในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำจึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเราในทุกภาคได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งในช่วงดึกๆยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้เมื่อพายุอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปการดึงดูดความชื้นจึงเริ่มเบาบางลงทำให้ความชื้นนั้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามากขึ้นส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคเหนือที่อยู่ใกล้กับการสลายตัวของพายุลูกนี้รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมจึงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันเนื่องจากพายุลูกนี้ได้สลายตัวไปส่งผลทำให้ร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศอีกครั้งลักษณะเช่นนี้จะทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกชุกหนาแน่นมากกว่าในช่วงที่พายุดึงดูดเอาความชื้นไปจึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนเลยทีเดียว อีกทั้งในช่วงกลางเดือนกันยายนจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นใหม่อีกหนึ่งลูกซึ่งลูกนี้จะเกิดขึ้นบริเวณตอนกลางของทะเลจีนใต้อาจมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยหรือเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศไทยยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะระยะนี้สภาพอากาศยังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ